กันแล้วนะครับ ทางศาลก็ให้ทางพวกเราที่เราไปนะครับประนีประนอมกัน 30,000 บาท นะครับ ก็สรุปว่าตอนนี้เนี่ยเราทุกคดีนะครับที่ทางพวกผมที่สภาทนายความรับไว้เนี่ยนะครับครบทุกนี้สมาพันธ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าถ้าหากเขาไม่จ่ายเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อไป นะครับซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาที่เพราะว่าพอเราไปยึดเสร็จปุ๊บ ชาวบ้านยังไม่ได้เลย นะครับชาวบ้านยังไม่ได้ทุกคน นะครับ ทีนี้ นะครับขั้นตอนของทุกคดี เราก็ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีให้ยึดทรัพย์จำเลยยึดเนี่ยยึดได้คนเดียวพอร้องขอก็ไม่เฉลี่ยมันก็ทำให้ทางเจ้าพนักงานบังคับคดียิ่งตรวจสอบมันก็ยิ่งช้าเพราะคนเยอะคดีต่อไปซึ่งเราบอกว่าน่าจะไม่น้อยกว่าเวลา6 เดือนไปอีกข้างหน้ามาแจ้ง2 เดือนแจ้งผ่านมาน้องนิติกรของอบต.หรือว่าแจ้งนะครับขั้นตอนการยึดทรัพย์นี่ก็มันไม่ง่ายนะครับ คือหนึ่ง เราก็ นะครับเป็นหลุมอยู่ไอ้นี่ราคามันก็ไม่สูง นะครับ แล้วมันก็มีค่าใช้
เวลาจ่ายค่าเสียหายการรู้สึกว่าบ่อยเหลือเกินและสำหรับคนที่เสียชีวิตแล้วคนที่มีชีวิต
เพียงใดนะครับถ้าไม่พอ ก็เดี๋ยวจะให้ทางทนายเนี่ยนะครับ
หรือว่ามีความคิดต่างกันยังไงคดีแดงคดีดำ เขาบอกว่าคนที่ศาลกินกันหมดแล้วค่ะ แล้วต่อไปทีนี้คุณ
นะครับให้ได้วันนี้ก่อนนะ อย่าบอกว่าไม่ทันนะเพราะเรามีหลายคน
ในคดีมูโนะนะครับตั้งแต่ปี 2566 นะครับคดีตอนนี้ในเฉพาะในส่วนแพ่งนะครับที่ทางผมได้เข้ามาช่วยเหลือตำบลชาวบ้านตำบลมูโนะเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางผู้เสียหายกับจำเลยเนี่ยได้ตกลงในคดีทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันเรียบร้อยหมดนะครับก็ค่าเสียหายที่เราฟ้องไว้เบื้องต้นเนี่ยทั้งหมด300 กว่าล้านแต่ว่าทางศาลก็พยายามไกล่เกลี่ยแล้วก็ทางผู้เสียหายก็ยอมรับในผลของการไกล่เกลี่ยนะครับก็ค่าเสียหายน่าจะประมาณ100 กว่าล้าน ซึ่ง ในระหว่างที่เรามีการ เจรจาคดีกันนะครับทางฝ่ายจำเลยเนี่ยเขาก็ขอว่า เขาอยากจะประกันตัวเพื่อต้องการที่จะออกไปหาทรัพย์ หาเงินนะครับ แล้วก็เอาทรัพย์สินต่างๆเนี่ยออกมาขายเพื่อชำระหนี้ให้กับชาวบ้านนะครับ ซึ่งทางศาลก็มาสอบถามทางฝ่ายผู้เสียหายนะครับ ทางผมซึ่งเป็นทนายความก็มองว่าถ้าเกิดว่าเขาออกไปเนี่ยสามารถที่จะหาทรัพย์สินมาเนี่ยมาวางศาลหรือว่าขายทอดตลาดขายแล้วก็นำเงินมาชำระหนี้กับผู้เสียหายได้ เราก็ตกลงนะครับว่าเราก็ไม่คัดค้านในเรื่องการประกันตัว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาที่ดินมาทั้งหมด 15 แปลง นะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ของที่จังหวัดนราธิวาสและของที่จังหวัดสงขลาด้วยนะครับ มาวางเป็นประกันไว้ 15 แปลง แล้วก็ศาลก็อนุญาตให้ประกันตัว แต่ว่ายังไงก็ตาม ในเรื่องของ ค่าเสียหายที่ผู้ระเบิดเป็นเหตุให้คนตายเนี่ยนะครับ ทางฝ่ายเขาเนี่ยเอามาชดใช้รู้สึกว่าจำนวนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะครับ เพื่อชดใช้กับผู้ตาย แต่ว่าในส่วนของทางแพ่งเนี่ยที่สอบถามชาวบ้านเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้รับชำระหนี้อะไรเลยนะครับผิดนัด ซึ่งขั้นตอนต่อไปทางพวกผมเนี่ยก็จะขอให้ทางศาลเนี่ยตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อทำการยึดทรัพย์ อาจจะเป็นที่ดินทั้ง 15 แปลงนั้น หรือว่าถ้าหากไม่พอก็จะยึดทรัพย์ที่ดินแปลงอื่น เพื่อชำระหนี้ให้กับชาวบ้านเท่าที่จะเราหาได้ครับ